ทีมสองยังขาดอีกหนึ่งคนนะครับผม มาแล้วครับผม ใครครับเนี่ย เราตัดภาพไปตอนที่โดดกันเลยดีกว่า เอาละครับ เริ่มขึ้นแล้วศึกระหว่าง SNAP กับ SNAP อะไรวะ จะพูดซ้ำทำไม โอเคครับผม เรารับหน้าที่เป็นคนดูครับผม เอาละครับ เริ่มขึ้นแล้วศึกภายในของ SNAP ครับผม จังหวะนี้เครื่องบินพาดผ่านกลางแมปเลยครับผม ตอนนี้เราจับภาพอยู่ที่ SNAP Siga นะครับผม เอาละครับ ผ่านมาครึ่งแมปแล้วยังไม่มีใครลงครับ โอ้โห ลงแล้วครับทีมสอง ทีมสองตัดสินใจโดดลงที่ <coughs> ชุมมาเครานะครับผม ส่วน SNAP Siga ตัดสินใจโดดลงแซนมาติน โอ้ไม่สิ SNAP Siga ตัดสินใจโดดลงที่โอ้ ดูเหมือนว่าเขาตัดสินใจจะไปที่เอลโปโซนะครับผม แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน SNAP Code Bar ลงที่เปกาโดนะครับผม ลงไปกับ SNAP เสี่ยวซ่านครับผม เอาละครับเรา ตัดภาพมาที่ SNAP เซียวซ่านครับผมลงที่เปกาโด ช่วงนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังฟาร์มกันอยู่ครับผม ตัดภาพไปที่ SNAP ดูเหล็กกันบ้างครับผม ลงที่ซุมมาคีรานะครับผม เขาลงชุมมาเครากับ SNAP พินรูนะครับผม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ส่วน SNAP โค้ดบัส ทดสอบปืนครับผม ยิงวอร์มสเปรย์กันเล่นๆครับผม <coughs> ครับตัดภาพไปที่โจนแซดแมนครับผม พวกเขาอยู่ที่เอลโปโซ เอาละครับวงอัปเดตมาขึ้นไปที่เอลโปโซครับผมโอ้โห บอกเลยว่าหวานแน่นอนครับผม หวานเข้าเลยครับผม โอ้โห นี่ซื้อวงกันมาหรือเปล่าครับผม โอ้โห หลอมจัดครับหลอมจัด ได้คนใครไม่รู้ครับ โอ้โห คนคนนี้เขาหลุดมาได้ไง ครับ อีก สามนาทีวงอัปเดตครับผม ตัดภาพไปที่ตอนวงอัปเดตกันเลย อ่าแล้วครับ ทีมของ SNAP Code Bar มีการเคลื่อนตัวนะครับผม จังหวะนี้ มีการเคลื่อนตัวผ่านมอนเตนะครับผม โอ้โห แล้ววงเข้าเอโปโซวงที่สองครับผม จังหวะนี้ โค้ชบาสจะทำยังไง แล้วทีมของโจนแซมแมนก็ ยิ้มมุมปากนิดนึงครับผม วงเข้าสองวงแล้วครับ ต้องรอดูวงที่สามครับผม แล้ว airdrop ตกข้างบนสองกล่องเลยครับผม ไม่มีใครไปเอาได้แน่นอน ครับ ตัดภาพมาที่เสี่ยวซานครับผม แล้วก็จอดดูเชิงตรงนี้ครับผม สแนปซิก้าครับมาร์คเกาะสามให้เพื่อน เอาละครับโจนแซดแมนเริ่มเคลื่อนตัวมาดักวงครับผม มาดักรอตรงนี้ แอบรถแล้วครับ ตัดภาพมาที่ Snap Pin Rule นะครับ เขาอยู่ที่เขาข้างบนมอนเตนะครับ อยู่ครบสี่คนแล้วครับผม รีกรุ๊ปกันเอาละครับ แล้วมีการเคลื่อนตัวไปอีกอ๋อ เป็นการเคลื่อนตัวเข้ามาฟาร์มครับผม จังหวะนี้มีการเทรดของกันเกิดขึ้น Snap ดูเหล็กครับ แล้วเรามาดู AirDrop กล่องที่สามกันนะครับ AirDrop กล่องที่สามตกที่กลาง เกือบเกือบกลางวงนะครับ แล้วไม่มีใครสนใจ AirDrop กันเลยครับผมครับ Snap Zika เคลื่อนตัวมา regroup กับเพื่อนแล้วครับผมจังหวะนี้ ครับ Snap ซิกาเคลื่อนตัวมาสเกลให้เพื่อนนะครับผม ในที่ตรงนี้ จอดแล้วครับ โจนแซนแมนก็ หา position ได้สวยจัดครับผม ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรครับ ต่างฝ่ายต่างเงียบครับผม เอาแล้วครับ Snap ซิก้าเคลื่อนตัวมา อีกเขาหนึ่งครับผม มาดูตรงหน้าวงนะครับ แล้ววงอัปเดตครับวงที่สามครับผม วงนี้ทีมของโค้ชบาสต้องเข้าไปในวงนะครับผม Snap ซิก้าก็ ขี่รถกลับมา regroup กับเพื่อนก่อนนะครับผม เพราะว่า ทีมของโค้ชบาสต้องเข้ามาในวง เอาละครับ Snap โค้ชบาสขับรถมา โดนแน่นอนครับ ภาพมุมนี้ต้องดูให้เห็นจ่าๆครับผม เอาละครับ เหมือน ทีมของโจนแซนแมนจะได้ยินแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้สเปรย์ไปแล้ว โอ้โห แต่ก็ยัง ติด damage ไปที่ Snap ดูฟูรินนะครับผม จังหวะนี้ โอ้โห รถคว่ำครับผม เจ็บแน่นอนครับผม เอาครับ หามุมเล่น Snap โค้ชบัสตัดสินใจให้ ลูกทีมมาเล่นตรงที่ สี่แยกนะครับผม ดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่ครับผม เลยขับ ไปหาพื้นที่เล่นต่อ ตรงกลางวงครับผม โอ้โห แล้วจอดตรงนี้ครับ SNAP โค้ดบาร์หาพื้นที่สูงเล่นครับ เพื่อที่จะได้ค้ำให้เพื่อนๆ อ๋อ นึกว่าจะหาพื้นที่สูงเล่นครับ ตัดภาพมาที่โจนแซนแมนครับผม จังหวะนี้ ครับ มาดูภาพมุมสูงกันครับ SNAP โค้ดบาร์ตัดสินใจ แยกมาดูเชิงให้เพื่อนครับ ต่างฝ่ายต่างเงียบครับผม จนแซดแมนก็ยัง คงส่องให้เพื่อนอยู่ครับ เอาละครับ มีการเคลื่อนตัวครับ มีการเคลื่อนตัวของ ทีมที่หนึ่งครับ ทีมของโจนแซนแมนครับ อ่าแล้วครับซิก้าตัดสินใจอ้อม อ้อมขวาไกลครับผม อ่าแล้วครับวงอัปเดตวงที่ วงที่ห้าครับผม ทีมของโค้ชบาสนั้น ได้ขึ้นไปเล่นเขา เขาเอลโบโซนะครับผม อ่าครับ ซิกาตัดสินใจอ้อมขวามา ตรงแมปตรงนี้ เสี่ยวซ่านเหมือนจะ ฟาร์มอยู่ครับ ของยังไม่พอขอฟาร์มอีกสักหน่อยครับผม ตอนนี้ถอยรถ เพื่อจะออกครับ ซิกาอ้อมมา อ้อมขวาไกลมา ซิ ซิก้าต้องได้ปะทะกับเสี่ยวซ่านแน่นอนครับผม จังหวะนี้เหมือนจะรู้แล้วว่า SNAP ซิก้ามา แต่เหมือนจะยังไม่รู้นะครับ เอาละครับ เหมือนจะได้ยินเสียงครับ เหมือนจะได้ยินเสียงรถ เอาละครับ SNAP เสี่ยวซ่าน โอ้โห แล้ว airdrop ตกตรง SNAP เสี่ยวซ่านครับผม เอาละครับ โอ้โห SNAP ซิก้า เก็บ SNAP ปูรินออกจากเกมไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผม SNAP ซิก้าเหมือนจะยังไม่เห็น SNAP ดูเร็กนะครับ เพราะ SNAP ดูเร็กกับ SNAP พิลู อยู่ห่างกันพอสมควร เอาแล้วจังหวะนี้ SNAP ซิก้า เคลื่อนตัว กลับลงไป โอ้โห แล้ววง หนีทางทีมของ SNAP โค้ดบาร์ครับผม วงกลับลงมาที่เอลโบโซนะครับ โอ้โห วงนี้ เอาละครับ SNAP ซิก้า ตัดสินใจลงมา regroup หรือไม่ ไม่ regroup ครับ โอ้โห จังหวะนี้เลือกที่จะดัก ดักวง ทีมของ โค้ดบาร์นะครับ โอ้โห ทาง SNAP เสี่ยวซานก็ ครับ SNAP ดูเล็กมาเช็ค airdrop ครับผม ได้ได้เก็บอัก มา <coughs> ครับ SNAP เสี่ยวซ่าน ตัดสินใจลงไป regroup กับ SNAP โค้ดบาร์นะครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับพวกเขาต้องเข้ากลางวงครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ SNAP เสี่ยวซ่าน เอาละครับ SNAP ซิก้าเหมือนจะยังไม่รู้นะครับว่าเขา move เข้ามาในวงแล้ว เหมือนโจรแซนแมนจะเจอครับ เจอแล้วโอ้สเปรย์คูณสี่ไปจังหวะนี้ no damage ครับผม เอาแล้วครับแล้วติดหัว SNAP เสี่ยวซ่านไป โอ้โห เกือบน็อกครับผม ดีนะครับเขาใส่หมวกสามใบ โอ้แล้ว SNAP ซิก้าเคลื่อนตัวขึ้นมา เอาแล้วครับ โดน SNAP เสี่ยวซ่านไป โอ้โห เกือบน็อกครับผม ตัดสินใจมา อยู่ที่ตึกใจเย็นครับผม SNAP ซิก้า เอาละครับเหมือนจะเห็น SNAP โคดบาร์ครับผม โอ้แล้ววงเข้า วงเข้าไปที่โจรแซดแมนครับผม โอ้โหจังหวะนี้ SNAP ซิก้าขับ regroup กับเพื่อนครับผม SNAP ซิก้า ตัดสินใจมาเล่นซ้ายให้เพื่อนครับ โอ้จังหวะนี้โอ้โหโจรแซดแมน โจรแซนแมนตัดสินใจชาร์จครับผมโอ้โหแล้ว SNAP โคดบัส น็อกดาวน์ไปโดย SNAP ซิก้าครับผมโอ้โห โอ้แล้วโจรแซดแมน เกือบน็อกครับโอ้โห จังหวะนี้โอ้โห แล้ว SNAP เซลซันสเปรย์พีไฟมา โอ้โห แล้วมันดูเหมือนจะใจเย็นมากเลยครับ แล้วโจนแซดแมนรีเลือดขึ้นมา โอ้โห แล้วยังไม่ซ้ำครับผม เหมือนจะเล่นด้วยก่อนครับผม โอ้แล้วเรียบร้อยครับ โจนแซดแมนซ้ำสแนปซิก้าออกจากเกมไอ้ พูดผิดครับ โอ้โหขออภัย โจนแซดแมนซ้ำสแนปโค้ดบาร์ออกจากเกมไป แล้วเสี่ยวซานครับผม สเปรย์มา โอ้โห โดนไป ห้าสิบ damage แต่โดนกลับคืนมา แปดสิบ damage ครับผม โอ้โห แล้วสแนปดูเล็กครับ โดนสแนปซิก้ายิงน็อกและซ้ำออกจากเกมไป โอ้จังหวะนี้เหลือแค่สแนปเสี่ยวซานคนเดียวครับผม เขาจะทำอย่างไร เอาละครับ เก็บหมวกหนึ่งมา เอาละครับ สแนปเสี่ยวซานโดนชาร์จบ้านแน่นอน จังหวะนี้ เอาละครับ สแนปซิก้าครับ เข้ามาชิด โอ้โห แล้วโจนแซดแมนครับ ไปน็อกสแนปซิก้า โอ้โห ระเบิดพัดครับผม แล้วโจนแซดแมน โอ้โห เหมือนโจนแซดแมนจะอ่อยให้นะครับ โอ้โห แล้วตัวเต็งอย่างสแนปซิก้าก็ออกจากเกมไปครับ แล้วโจนแซดแมนกำเนตปามา โอ้โห ไม่โดนครับ เอาละครับ เอาละครับ เหมือนจะยังเชิงกันอยู่ โอ้โห แล้วโดนสเปรย์ค้ำมา เรียบร้อยครับผม โอ้โห โอ้โห แล้วเป็นทีม ทีมของโจนแซดแมนครับผม โอ้โห